ส่วนทางด้านชมรมฟุตบอลโคราชได้จัดการแข่งขันฟุตบอลรายการสี่เส้า เชื่อมความสัมพันธ์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 พร้อมทั้งได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนชุมชนศรีสะละเลิง เพื่อนำไปพัฒนาทักษะกีฬาให้แก่นักเรียนต่อไปค่ะ ที่โรงเรียนชุมชนศรีสะละเลิง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ชมรมฟุตบอลโคราช ได้จัดการแข่งขันฟุตบอลรายการสี่เส้า เชื่อมความสัมพันธ์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 โดยนายสมัครยศกระโทกผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปรูเป็นประธาน พร้อมด้วยนายชัยกรพลจันทึก ประธานชมรมฟุตบอลโคราช และนักกีฬาฟุตบอลอาวุโส ในจังหวัดนครราชสีมาที่ร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โดยการแข่งขันฟุตบอลรายการสี่เส้าเชื่อมความสัมพันธ์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 จัดขึ้นเพื่อหารายได้มาจัดซื้ออุปกรณ์กีฬา มอบให้กับโรงเรียนชุมชนศรีสะละเลิง เพื่อนำไปพัฒนาทักษะกีฬา แก่นักกีฬาตัวแทนของโรงเรียนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ รวมไปถึงยังเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย เชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างผู้ที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลซึ่งในครั้งนี้ก็มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 4 ทีมค่ะ ได้แก่ทีมรวมดาราแฟนคลับสวัสดแคท ทีมราชสีมารุ่น 75 ทีมชมรมมิตรสัมพันธ์ ทีมชมรมฟุตบอลโคราช ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ โดยทำการแข่งขันคู่ละ 30 นาที ทุกทีมจะได้รับรางวัลชนะเลิศเหมือนกันทุกทีมค่ะ แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีจากการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
เริ่มแรกเดิมทีนั้นก็ เป็น มติของที่ประชุมนะครับชมรมฟุตบอลโคราชนะครับก็มีการประชุมปรึกษาหารือกันว่า เราควรจะจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้าเชื่อมสัมพันธ์นะครับ หลักๆก็คือเพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายแล้วก็ มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียน ในเขต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1นะครับเพราะว่าปีนี้ การจัดการศึกษาก็มีการเปิดเรียนออนไซต์คือทุกโรงเรียนครับเด็กต้องมาเรียนที่โรงเรียน 100% นะครับดังนั้นกิจกรรมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริม กิจกรรมการเรียนการสอนในเรื่องวิชาพละศึกษาของแต่ละโรงเรียนด้วยครับ มีถ้วยรางวัลให้กับทุกทีมนะครับก็ถ้วย ก็ไม่มีสูงไม่มีต่ำไม่มีใหญ่ไม่มีเล็กครับ เท่าเทียมกันหมดนะครับเพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์เพราะว่าถือว่าเราก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันนะครับทุกทีมที่มาร่วมการแข่งขันครับ
มีเหรียญด้วยใช่ไหม
แล้วก็จะมีเหรีย
โชว์ต่อโชว์เหรียญ
ญ ตัวนี้ครับ เป็นเหรียญที่ระลึก ของชมรมฟุตบอลโคราชนะครับมีสองด้านนะครับ ก็จะมอบให้ทุกคนที่มาร่วมการแข่งขันในวันนี้ครับ ไปใช้ประกอบการเรียนการสอน วิชาพละศึกษานะครับ ก็ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ก็จะขาดแคลนในเรื่องอุปกรณ์กีฬานะครับก็ทางชมรมฟุตบอลโคราชก็เล็งเห็นความสำคัญในตรงนี้นะครับก็จึงได้จัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นครับท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านชัยกรพลจันทึกนะครับที่เป็นประธานชมรมฟุตบอลโคราชนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญในครั้งนี้แล้วก็ขอขอบคุณ ทีมฟุตบอลชมรม ราชสีมา75ทีม ชมรมมิตรสัมพันธ์แล้วก็ทีม แฟนคลับสวัสดิ์แคทนะครับที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ทั้งนี้นะคะทางด้านทีมรวมดาราแฟนคลับสวัสด์แคทจะมีการรวมตัวกันทั้งการออกกำลังกายด้วยการเตะฟุตบอลรวมไปถึงรวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของกลุ่มแฟนคลับจากกลุ่มต่างๆโดยก่อนหน้านี้ก็ได้รวมตัวกันนำสเปรย์แอลกอฮอล์จำนวน 150 ชิ้นมอบให้กับนักเรียนในโรงเรียนเมืองนครราชสีมาเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ